ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดท้าข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีร้องโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมออกออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะชั่วโมงประวัติศาสตร์ของเราก็กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่วันนี้ก็จะมากันแบบแปลกหน่อย เพราะว่าครูให้ฟังเพลงไปตั้งสองนาทีเนี่ย เพลงนี้เนี่ยคิดว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คือเพลงเจ้าตากของวงคาราบาว ซึ่งจะสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของอาณาจักรธนบุรีค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาด้วยกันหลักๆสามเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรี ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยธนบุรี และภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรีค่ะ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ครูจะแบ่งออกเป็นสองชั่วโมงด้วยกัน วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรกันก่อนค่ะ ส่วนเรื่องภูมิปัญญาไทยและประวัติของบุคคลสำคัญก็จะยกยอดไปไว้ในสัปดาห์หน้านะคะ มาดูพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีในด้านแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือการกอบกู้เอกราชและการสถาปนาอาณาจักรธนบุรีค่ะ ในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ก็คือช่วงที่เรากำลังทำสงครามกับพม่า ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระยาตากในขณะนั้นเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็นพระยาวชิรปราการ เจ้าเมืองกำแพงเพชร ตอนนั้นนะคะก็ได้ถูกเรียกตัวให้เข้ามาช่วยป้องกันอยุธยาเนี่ยแหละ แต่พญาตากเนี่ยก็เห็นว่ามันไม่มีหนทางที่จะเอาชนะพม่าได้แล้วล่ะ ก็เลยได้รวบรวมกำลังพลแล้วก็ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกจากเมืองได้สำเร็จนะคะ จากนั้นพญาตากก็นำทัพมุ่งหน้าไปยังหัวเมืองชายฝั่งทะเลทางด้านตะวันออก ระหว่างทางเนี่ยได้มีการต่อสู้กับพม่าที่ติดตามมาจนได้รับชัยชนะ แล้วก็มีการรวบรวมกำลังพลเพิ่มมากขึ้น เมื่อเจ้าเมืองระยองยอมอ่อนน้อมเข้าเป็นพวกแล้วเนี่ย พระยาตากก็เลยได้ตั้งกองทัพขึ้นที่เมืองระยอง แต่ก็ยังขาดอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็คือเมืองจันทบุรี เมืองจันทบุรีเนี่ยกลับส่งกำลังทหารเข้ามาโจมตี พระยาตากก็เลยแก้ปัญหาโดยวิธีการที่เด็ดขาด นั่นก็คือ บอกกับทหารทุกคนเนี่ยหลังรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุบหม้อข้าว หม้อแกง ทุบทิ้งให้หมดเลย มื้อนี้เนี่ยจะเป็นมื้อสุดท้ายของเรา มื้อหน้าเราจะเข้าไปกินข้าวในกำแพงเมืองจันทบุรีกัน ก็หมายความว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะตีเมืองจันทบุรีได้ ก็จะต้องอดข้าวกันแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้พระยาตากเนี่ยสามารถยึดเมืองจันทบุรีได้สำเร็จนะคะ เมื่อพระยาตากรวบรวมกำลังพลพร้อมแล้วนะคะ ก็เลยเข้าโจมตีค่ายพม่าที่เมืองธนบุรีแตกเป็นค่ายแรก หลังจากนั้นก็ทำการยึดค่ายอื่นๆอีกจนกระทั่งสามารถยึดอยุธยากลับคืนมาได้สำเร็จ โดยใช้เวลาในการกอบกู้เอกราชทั้งสิ้นนานเจ็ดเดือน หลังจากที่ยึดอยุธยาคืนจากพม่าได้สำเร็จแล้วนะคะ บรรดาเจ้านายและข้าราชการเนี่ยก็ต่างพร้อมใจกันอัญเชิญพระยาตากขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ โดยเฉลิมพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่คนทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะขนานนามพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสิน หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ทรงสถาปนาธนบุรีเป็นเมืองหลวงแทนที่อยุธยานะคะ เนื่องจากอยุธยาเนี่ยชำรุดแล้วก็เสียหายเกินกว่าที่จะบูรณะให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ และที่สำคัญเนี่ยข้าศึกก็รู้ทิศทางและผังเมืองของอยุธยาหมดแล้ว พระองค์ทรงฟื้นฟูธนบุรีทั้งด้านวัตถุและด้านจิตใจ เพื่อให้ธนบุรีเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันกับอยุธยาค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองกันบ้างค่ะ ด้านการเมืองการปกครองในสมัยธนบุรีเนี่ยจะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับใน อยุธยาตอนปลายเลยนะคะนักเรียน ก็คือมีการปกครองส่วนกลาง การปกครองหัวเมือง แล้วก็การปกครองเมืองประเทศราชค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่การปกครองส่วนกลางก่อนเลยนะคะ พระมหากษัตริย์เนี่ยจะทรงแต่งตั้งอัครมหาเสนาบดีสองตำแหน่งก็คือสมุหนายกและสมุหกลาโหม ซึ่งทั้งสองตำแหน่งนี้นะคะก็จะต้องคอยดูแลรับผิดชอบกรมจตุสดมทั้งสี่โดยมีเสนาบดีว่าการในแต่ละกรม ถ้านักเรียนมองสไลด์อยู่นะคะ ด้านล่างนักเรียนจะเห็นจตุสดม แบ่งการทำงานออกเป็นสี่ด้านนะคะ ก็คือกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา เริ่มกันที่กรมเวียงนะคะ มีเสนาบดีกรมเวียงเนี่ยดูแลรักษาความสงบสุขภายในราชธานี ต่อมานะคะ กรมวังก็จะมีเสนาบดีกรมวังเนี่ยเป็นผู้ดูแล เกี่ยวกับราชสำนักแล้วก็พระมหากษัตริย์ ส่วนเสนาบดีกรมคลังนะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับภาษีอากร การค้าภายนอก และก็การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ ส่วนเสนาบดีกรมนานะคะ จะดูแลเกี่ยวกับการเกษตรของราษฎร แล้วก็จะมีการเก็บภาษีค่านาด้วยค่ะ สี่กรมเหมือนกับเมื่อตอนสมัยอยุธยาเลยค่ะนักเรียน กรมเวียง วัง คลัง แล้วก็นา ต่อมานะคะ การปกครองส่วนหัวเมือง ก็จะแบ่งออกเป็นหัวเมืองชั้นในและหัวเมืองชั้นนอก โดยหัวเมืองชั้นในเนี่ยก็คือเมืองที่อยู่รอบๆเมืองหลวง มีผู้รั้งเป็นผู้ปกครองเมืองนะคะ หัวเมืองชั้นในในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยก็จะได้แก่เมืองพระประแดง นนทบุรี แล้วก็สามโคก หรือปทุมธานีนั่นเองค่ะ ส่วนหัวเมืองชั้นนอก หรือเมืองพญามหานครเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่อยู่นอกเขตราชธานีออกไปนะคะ มีการกำหนดฐานะเป็นเมืองตามระดับชั้นเอก โท ตรี จัตวา ตามลำดับ ซึ่งหัวเมืองชั้นนอกในสมัยกรุงธนบุรีนะคะ ระดับเมืองชั้นเอกก็จะได้แก่เมืองพิษณุโลกและจันทบูรณ์ ส่วนหัวเมืองชั้นนอกในระดับชั้นโท ก็จะได้แก่สวรรคโลก ระยอง เพชรบูรณ์ หัวเมืองชั้นนอกในสมัยกรุงธนบุรีระดับเมืองชั้นตรีก็จะได้แก่พิจิตรและนครสวรรค์ ส่วนหัวเมืองชั้นนอกในสมัยกรุงธนบุรีระดับเมืองชั้นจัตวาก็จะได้แก่ชัยบาดาล แล้วก็ชลบุรีค่ะ ลำดับสุดท้ายนะคะ การปกครองเมืองประเทศราช ก็จะเป็นเมืองต่างชาติต่างภาษาที่อยู่ห่างไกลออกไปติดชายแดนประเทศอื่นนะคะ มีกษัตริย์ปกครอง แต่ต้องได้รับการแต่งตั้งจากกรุงธนบุรี ประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะมีประมุขของแต่ละประเทศจัดการปกครองกันเอง แต่ที่สำคัญเนี่ยก็จะต้องส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทอง แล้วก็เครื่องราชบรรณาการมาให้ตามกำหนดนะคะ ซึ่งในสมัยธนบุรีเนี่ยก็จะมีเมืองกัมพูชา หลวงพระบาง เชียงใหม่ แล้วก็นครศรีธรรมราช มีอิสระในการปกครองตนเองนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาตามกำหนดเวลา และเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีในด้านเศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจในตอนต้นของสมัยธนบุรีเนี่ยบ้านเมืองอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะยากลำบากเลยนะคะ นักเรียนเนื่องจากขาดแคลนข้าว พระองค์เนี่ยก็เลยได้ทรงซื้อข้าวจากพ่อค้าชาวจีนในราคาที่สูง เพื่อแจกจ่ายให้แก่ราษฎร นอกจากนี้นะคะก็ยังโปรดให้ข้าราชการเนี่ยได้เกณฑ์แรงงานมาช่วยกันทำนาปีละสองครั้ง จนในที่สุดเนี่ยกรุงธนบุรีก็มีข้าวเพียงพอสำหรับราษฎร อย่าลืมนะคะ กรุงธนบุรีเนี่ยมันเป็นเมืองที่กอบกู้เอกราชมาจากการที่ถูก สงครามถูกข้าศึกโจมตีนะคะ ดังนั้นเมืองก็ค่อนข้างที่จะบอบช้ำพอสมควร เราถือว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างถังแตกเลยทีเดียวค่ะนักเรียน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยโปรดให้มีการเก็บภาษีในรูปแบบของเงิน หรือของพื้นเมืองจากผู้ที่มีรายได้ แล้วก็จากหัวเมืองต่างๆ ในลักษณะของส่วย ทำให้กรุงธนบุรีเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น การที่จีนยอมรับฐานะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในเรื่องการค้าบางประการ เช่น จีนได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมจังกอบ หรือภาษีผ่านด่านที่เรียกเก็บเพื่อใช้บำรุงท้องที่นะคะ จีนเนี่ยเขาก็ยกเลิกค่าธรรมเนียมจังกอบแก่เรือสินค้าไทยจำนวนหนึ่ง รวมทั้งฝ่ายไทยเนี่ยก็ได้แต่งตั้งสำเภาหลวงไปค้าขายกับจีนสืบต่อมา จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่สี่ในยุครัตนโกสินทร์ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาของวันนี้ เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งครูก็มีการบ้านมาฝากนักเรียนด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ ห้า ข้อนี้ สอง คะแนนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามเหล่านี้ลงไปในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ โดยเขียนโจทย์ด้วยนะจ๊ะเด็กๆ เรียงลำดับข้อหนึ่ง ใครคือผู้สถาปนาอาณาจักรธนบุรี นักเรียนเขียนตอบ แล้วก็ขีดเส้นใต้ปิด แล้วก็เริ่มข้อที่สอง เมื่อเสร็จข้อสองก็ขีดเส้นใต้ ทำไปเรื่อยๆจนถึงข้อที่ห้านะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งลงใน Open Chat ส่งงานครูบุ๋มเหมือนเดิม โดยที่สิ่งสำคัญก็คือพยายามอย่าลอกเพื่อน และที่สำคัญต้องไม่ก๊อปปี้ผลงานของคนอื่นมาเป็นผลงานของตนเอง ฝากไว้เท่านี้ค่ะเด็กๆ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ